าก
ห่างหายไปนานเหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับนี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนเหมือนกันที่มีอิเวนต์ที่ไทยครับก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
คือช่วงที่ผ่านมาแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทยเลย
ใช่แทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วก็ทำงานจริงๆคือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ประจวบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับก็เลยแบบเราอาจจะห่างหายจาก social ไปด้วยเพราะเราแบบต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่ามาไทยได้แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ต้องไปต่างประเทศไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเดือนหน้าก็จะมีงานรับรางวัลครับที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตที่เกาหลี
เป็นรางวัลอะไรยังไงนะครับ
เป็นรางวัล Rising Star ครับผมก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตแล้วก็โอ้ขอบคุณแฟนๆเพราะผมเป็นตั้งแต่แบบ process ตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อ line up ว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆทุกคนแบบช่วยกันโหวตเข้ามาให้จนแบบเราได้
ซึ่งเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ได้รางวัลนี้
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะครับ
ตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลในต่างประเทศ
ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลยซึ่งเป็นแบบโอ้โฮประเทศแบบ ที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบดีใจมากๆที่แบบมีโอกาสได้ไปถึงต่างประเทศรับรางวัลต่างประเทศ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมคำพูดไปขอบคุณพูดบนเวที
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี
อ่ะเฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเรา
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
เป็นการฝึกซ้อมไปแล้ว
안녕하세요
วายแค่นี้เหรอ
อ่า นี่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่นี่กำลังจะบอกว่าเรา sample โอ้โห
โอเค
เออ
ครับ
ก็คืออยากที่จะพูดเป็นภาษาเขา
ใช่ๆก็จะพยายามเดี๋ยวลองดูก่อนนะลองดูยังไม่ commit โอเค
อืมอย่างเวลาไปเมืองนอกนี้มันแบ่งเวลาดูแลธุรกิจเรายังไงบ้างเพราะว่ามันจะเปิดอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ส่วนใหญ่ก็แบบ meeting ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันออนไลน์แต่ว่าก็คุยกันตลอดไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเราก็มี LINE คุยกันตลอดแล้วก็มีแบบ meeting กันถ้ามันจำเป็น
แล้วตอนนี้คือธุรกิจไปถึงไหนยังไงแล้ว
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มทำให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆครับเพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขามากๆมันก็ยิ่งแบบคุมพวกมาตรฐานได้ยากเหมือนกันอะไรก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
ตอนนี้คือเปิดไปกี่สาขา กี่
ตอนนี้ประมาณ12ครับ
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
12
12
แล้วพอมันเติบโตมันมีปัญหาอะไรให้เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับสำหรับตัววินเองอะ
โอ้โฮทั้งวันครับตลอดตลอดปัญหามันเยอะมากคือมันพอมันเป็นสาย
โอ้โหทั้งวันเลยเหรอ
F&B อะครับมันเป็นอะไรที่มัน detail มากๆเรื่อง hygiene ก็สำคัญทุกเรื่อง operation ก็สำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องไฟไฟดับอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นปัญหาหมดเลย
อืม แต่วินก็แก้ไข
ที่บอกมันมีปัญหาแบบจุกจิกแบบเนี้ยนะ
ใช่ๆแต่ว่าเรามีทีมนะครับคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น
เออเออเออ
level ไปว่าแบบปัญหาอย่างงี้ก็คือคนนี้แก้ไป
แต่จุกจิกขนาด
แต่ก็รับมือได้ทุกเคสเลยใช่ไหม
ก็
รับมือได้ทุกเคสไหมหรือว่า
เริ่มจะไม่รับแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับผมก็รับครับรับมือครับคือเราก็พยายามเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมพยายามสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบของทีมงานผมด้วยให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือ
ไม่รับเราต้องรับสิเราเป็นผู้บริหาร
part ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหามันวิ่งมาถึงผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการได้ใช่ไหมวินเพราะงานเราก็ต้องทำงานหลักเราก็ต้องเอาแล้วก็อาชีพธุรกิจเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ก็พยายาม balance เวลาให้มันดีที่สุดครับ
อันนี้ก็คือวินเป็นเจ้าของคนเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ไม่ได้มีครับไม่ได้มีใช่
ทำไมเราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวทุกสองสาขาเลย
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วยิ่งเป็น product ที่แบบมันไม่ใช่แค่ handmade แต่ว่ามันเป็น heartmade ที่แบบว่าผลิตด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบนั้น
อืมอย่างนี้พอปลายปีมันเริ่มคิดไหมว่าเราอยากแตกลายทำอย่างอื่นไหมขยาย
โอ้มีครับมีอีกหลายแบรนด์ที่กำลังจะ launch ครับ
อืมแต่
คือจะทำประเภทของกินขนมไปตลอดเลยหรือว่า
มีหลากหลาย ใช่
ตอนนี้คือไม่เป็นนักแสดงแล้วเนาะ
เป็นครับ
อ๋อ
เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่
ยังทำยัง รับอยู่ใช่ไหมวิน
รับอยู่ครับรับอยู่ครับจ้างได้ครับจ้างได้
จริงเหรอ
ถ้าไม่งั้นถ้าเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกัน
<laughs> อะไรนะ
เรื่องที่แถลงไปอันไหนจะมาก่อนกัน
Enigma 2มาก่อน
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
ใช่ใช่กำลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่า Scarlet นี่ก็คือจะแบบถ่ายไปแบบช่วงต้นปีหน้าเลย
วินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่องสกาเลตไหม
เริ่มแซวแล้ว
ว่า
เอาแบบว่าถ้าใคร
ว่าจะถ่ายจบกี่โมงเหรอ
ไม่จบไม่กี่โมงถ้าแบบว่าถ้าใคร
ใช่ ใครไม่ว่าก็
ไม่ว่างคือตายก่อน
ตายก่อนเลย
เออแต่
เออ
แล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
ตอนนี้ทุก
โอ้
ก็
ย
อุ๊ย
เอ้ยคือเราเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งกันตายนะ
แย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
คือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออซึ่งยังไงมันเราของวินประมาณปลายปีหมดเลย
ของผมก็คือเดี๋ยว Enigma 2นี่ใกล้จะเปิดมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว Scarlet เนี่ยอย่างที่บอกจะเป็นต้นปีหน้าใช่
ครับถ้าเดินทางบ่อยอย่างนี้มีเวลาฟิตหุ่นหรืออะไรอีกไหมครับเพราะว่ามันเดินทางมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยบ้างสำหรับตัววินยังไงครับ
โอ๊ย
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟิตพอสมควรเลยครับ
ที่อะไรกับ
ฟิตอันนี้คือเพื่องานหรือว่าเพื่อร่างกายของตัวเองเพราะไม่อยากให้เป็นไข้
ช่วงนี้ เพื่องาน เพราะว่าเราจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมก็คาดว่าคือน่าจะต้องใช้หุ่นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเต็มที่
อ๋อ อันนี้คือลีนออกหรือเพิ่มอะไรยังไงครับ
ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบ lean แต่ว่าไม่ได้ lean มากเท่าตอนนี้ตอนนี้ผมว่า lean มากๆแล้วก็พยายามทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วย
อืม
ครับ
ให้มันดูหนาขึ้นเหรอ
เหมือน
ใช่ให้มันดูหนาขึ้น
แล้วผลตอบรับน่าพอใจ
แล้วเป็น ไงมั่งพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานๆมาทีก็ สร้างตำนาน
<laughs> ก็มันเล่นมามันก็อยากจะอวดนิดนึงไง
อ้า
พูดตรง
ย
อวดตอนนี้ก็ได้อ่ะ
กินทำไม
ๆ <laughs> อะไรนะ
เราอวดตอนนี้เอาตอน
ไม่มี insert ใช่ไหมใช่
เออไม่มี insert หายากจังเลย
ขึ้นภาพตรงนี้
ไม่มีบอกว่าเราไปดูในซีรีส์
อะไร เออ
อ่าใช่ใช่
จริงๆมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคนจะต้องมาแบบไฟลุกตลอดเวลาทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
จริงๆมันก็แอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบ ลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็อุตส่าห์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงเพราะเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบ
ดูตั้งใจไปเหรอ
ตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่ไว้รูปสุดท้ายครับ
แต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามัน
อ่า
อยากให้คนรอติดตามซีรีส์เป็นแบบ spoil เล็กน้อย
แต่มีโชว์ใช่ไหม แต่มีแอบ
อะไรนะ
อ๋อ
อ่าอ่าเอาละ
โชว์
ไม่รู้ยังไม่บอกไง
อ่า
เอาละ
ไม่เพราะว่าในภาคหนึ่งอ่ะมันในภาคหนึ่งมันค่อนข้างที่จะโชว์เยอะ
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่น ใช่
จนเราบอกว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่
พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่
อ๋อ เออ
คือไม่มีแล้วเหรอ
เพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะหุ่นมันเลยต้องให้เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเข้มเข้ม
<laughs> เพราะอะไร
วินอยากตอบลูก
คือยังไงคือยังไงอะ
เดียว
เออ
โตแล้วเหรอ
เพราะหุ่นไงหุ่นเห็นไหมหุ่นก็แบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ร่างน้องวิน
เอา
เออแสดงว่า
คือไม่มีแล้วน้องวี3 ขวบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วห้ามเรียกน้องวิน
แสดงว่าวินก็ชินกับคำว่าร่างทองแล้วเพราะตอนนี้ร่างทองกำลังมา
เป็นร่างทองเหรอ
ก็พยายามครับพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอะยากมากๆคือผมมากินน้อยมากคือวันหนึ่งบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละ4 ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่น4 ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทำให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กิน carb เลยมันก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำอะไรเงี้ย
พอคนพอคนเขาคนแซวเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆเขามีทักเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องหุ่นเหรอครับ
ร่างทองอ่ะ
เออรักทองอ่ะ
<laughs> ก็มีแซวๆกันในออนไลน์เนี่ยแหละครับว่าแบบโอ้หน้าคิตตี้
อืม
body Marvel อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆหลายคนบอกว่า
มีคนขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อนไหม ขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อน้
<laughs> ไม่ได รอดูรอดูรอดู
จริงๆเมื่อกี้วินบอกว่า
เอาไม่ได้
วันกินแต่อกไก่เดียวมันมีมุมที่จะแบบว่าท้อแท้ไหมว่าทำไมถึงไม่ไปกินมาการองที่เราทำเอง
<laughs> โอ้กำลังจะโยงเข้าให้เลยแต่
เออ
เออ
โยงแล้ว
จริงๆมันท้อแท้ไหม
ก็ คือบางทีแบบถ้ามันมี cheat day อะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินมาการองทุกวันใช่ซึ่งมันอยู่ชั้น7ด้วยไง
เออ อ๋อที่ไหนที่ไหน
ที่นี่
อ๋อที่นี่อ๋อแค่ชั้นเจ็ดเออ
ที่นี่ ใช่พูดชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่นี่
เออ อ๋อ
ที่นี่ชั้น 7
เออ
ไม่สั่งวินเหนื่อยอยากกินของหวานเลย
แสดงว่ามันก็มีอารมณ์บางทีก็รู้สึกว่าอยาก cheat day
ใช่ ใช่มัน cheat day ทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุรีตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขด้วยนะครับคือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเป็น
อืม อืม
cheat day ของเราได้
อะไรอย่างไปเมืองนอกมันมีกินเหรอหมายถึงอกไก่หรือว่าเอาไปเอง
เออ อกไก่ใช่ไหมครับถ้าไปเมืองนอกพยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอะครับไม่ใช่อกไก่ปั่น
อืมแม้เราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่ามันก็มีข่าวๆให้เราถามถึง
เอาละ
ครับ
อ่าขออนุญาตถามเลย
เอาละ
ยังไงบ้างกับแคปชั่นนั้นกับแคปชั่นนั้น
ละกันได้เห็นได้ติดตามค่ะ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าวินกับพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่า
friendship
<laughs> ครับผมเรื่องอะไรนะฮะ
friendship
เออเรื่อง
เอา
ก่อนอ่ะ
friendship กันนะ
friendship
กับ
ก็เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องที่อธิบายยังไงดีก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับผมก็ความหมายตามนั้นเลยใช่
อืม
ตอนแรกตกใจไหมคะที่มันมีภาพ
ตกใจไหมเหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอะไปทำธุระของเราที่นั่นที่เกาหลีนะครับผมแล้วก็ มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบชวนเดินเล่นกินข้าวซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนอะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
แล้วพอเรามาถูกจับตามองเงี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูกดดันขึ้นไหมวิน
กดดันขึ้นไหมคือ
พอมันเป็นข่าวแล้วอะ
ผมก็มีข่าวเรื่องพวกเนี้ยจริงๆมันมาตั้งนานแล้วครับแต่แค่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอยู่แล้ว
เออ อืม
แต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นส่วนตัว
มันมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะขนาดไปต่างประเทศ
ใช่แล้ว
อ่ะตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคน ยกขึ้นมา
ถ่าย
รู้ครับรู้ครับคือผมอยู่กับอะไรแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามอย่างเงี้ยครับก็ ควรได้ความเคารพในเรื่องของความส่วนตัว
อย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเรายังไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไป อะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีอะครับ คือแบบเราจะเดินซ้ายปุ๊บเราไปขวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตามไม่ทันตามไม่ทันผมเร็ว
เดี๋ยวนะสับขาหลอกอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไหมกลัว
<laughs> ใช่ๆ <laughs> ครับ
กลัวการในการใช้ชีวิตส่วนตัวเวลาไป
หวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นใน social มาอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่า ก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนไปเลยเหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบเออมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
อยากบอกใครที่สมมุติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไร
ถึงแม้จะเป็น
ครับ
อย่างเงี้ย จะมีวิธีการยังไง
ก็ ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราอาจจะแบบเห็นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้นน่ะโอเคไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ด้วยความชื่อเสียงของวินคนที่อยู่รอบข้างเขาก็ได้รับผลกระทบอยู่
เออ
ครับ
นะเวลาที่แบบ
ค่อนข้างที่จะเออแล้วโยงไปนู้นเรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปด้วยกันหรือว่าไม่กล้าทำกิจกรรมด้วยกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนๆเรา
สำหรับฝั่งผมเองอะผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันคือเรื่องปกติของผมที่ผมจะไป hang out กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คือเวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วอะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยผมว่าโอ้โฮชีวิตผมก็คงเครียดมากๆเลยอะครับก็เลยแบบใช้ชีวิตปกติในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมก็เห็นใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเราเขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติอะเออเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม
แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมเวลากันไปอย่างเงี้ย
เพื่อนๆมีบ่นไหมอะเวลาที่ไปอะไร
หรือว่ามีการแบบหรือว่ามีการแจ้งให้เพื่อนทราบก่อน
คือเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับผมแล้ว <chuckles> เขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนก็เข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเราแล้วอะไร
ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งการ์ดในเวลาที่ไป
ก็เป็นไปด้วยใช่ๆๆด้วย
โอเค
โอเค
กัน
ครับ
ครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่วิน
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมา insert ค่ะ
อุ๊ยคุณนก
แป๊บเดียวค่ะ